ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีที่ท่านสามารถแก้แค้นได้สำเร็จ
ขอบคุณสำหรับความมีน้ำใจของท่าน ผู้อาวุโสแห่งภูเขาที่สาม
ด้วยความยินดีด้วยความยินดี หากในอนาคตข้าต้องออกจากภูเขาเก้ายอดนี้ข้าหวังว่าท่านจะคอยช่วยเหลือข้าบ้างนะคุณชาย ไอเด็กนี่ไม่ใช่คนธรรมดาเขาอาจจะมีประโยชน์ในอนาคตก็ได้
แน่นอน เจ้าจะไม่มีวันได้มีโอกาสออกจากภูเขาใหญ่ทั้งเก้าแห่งนี้หรอก
คุณชายฉางเกอกับเทพธิดากวางสวรรค์นั้นเป็นคู่ที่เกิดมาคู่กันจากสวรรค์อย่างแท้จริง
ใช่แล้วละผู้อาวุโสแห่งภูเขาที่สาม ข้าเองก็รู้สึกเหมือนกัน ท่านไม่คิดอย่างนั้นบ้างหรือสามี ใช่ ถูกต้อง ยังไม่ถึงเวลาแสดงอีกเหรอ แสดงความรู้สึกออกมาให้มากกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไง ข้ากลัวว่าของปลอมจะกลายเป็นของจริง แล้วท่านจะทำอะไรกับข้านะสิ ช้างเกอช่วยข้าแก้แค้น ทำไมข้าต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ ท่านยังไม่เชื่อข้าอีกเหรอ มันช่างน่าเศร้าจริงๆ ท่านต้องการที่จะตายไปกับข้า มันเขียนไว้บนใบหน้าของท่านแล้ว เพื่อประโยชน์ของดินแดนรกร้างทั้งแปดและอาณาจักรทั้งสิบ ข้าขอแนะนำท่าน อย่ามีความคิดอะไรเลย
พวกเขาทะเลาะกันหรือ
ศิษย์พี่ ตั้งแต่เด็กข้ามีเพียงท่านกับอาจารย์เท่านั้นที่ห่วงใยข้ามากที่สุด แต่ตอนนี้ ข้ากลับต้องอยู่ในสภาพที่ทั้งร่างกายและจิตใจถูกทำลายไปแล้ว ถ้าข้าไม่แก้แค้นข้าคงคิดว่า ตัวเองไม่คู่ควรกับการถูกเรียกว่ามนุษย์
ชายหนุ่มผู้นั้นมีพลังมหาศาล แม้แต่ข้าก็ยังมองว่าเขาเป็นภัยคุกคามเลย
อาจารย์
ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ แต่เจ้าควรรู้ว่าเจ้าไม่ควรแก้แค้นจนกว่าเจ้าจะกลายเป็นนักพรตที่แท้จริง
บ้าเอ้ย
สายเลือดของเจ้าแข็งแกร่งมาก หากเจ้าสามารถหาอดีตสมาชิกตระกูลของเจ้าได้ และด้วยความช่วยเหลือจากพวกเขา เจ้าอาจมีหวังในการแก้แค้นได้
สายเลือดผู้พิทักษ์ นี่คืออะไรหรือขอรับ
นี่คือชุดเกราะจันทราเงิน ซึ่งข้าได้สร้างขึ้น หลังจากเอาชนะเทพหมาป่าจันทราเงินผู้ทรงพลัง ที่แข็งแกร่งพอๆกับนักพรตเต๋าที่แท้จริงได้ แม้ว่าเจ้าอาจจะไม่สามารถใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างเต็มที่ ด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าในปัจจุบัน แต่มันก็น่าจะให้การป้องกันที่เพียงพอต่อการโจมตีส่วนใหญ่ หากเจ้ามีการคุ้มครองเพิ่มเติม เจ้าจะมีโอกาสชนะมากขึ้น
ขอบคุณขอรับอาจารย์ อาจารย์ ท่านวางใจเถอะ ข้าจะไม่แพ้ หากกูอูตี้ ถูกลดลงมาอยู่ที่ระดับเดียวกันกับข้า ข้าก็มั่นใจ ว่าจะเอาชนะเขาได้ ทำไมข้าต้องกลัวเขาด้วยล่ะ
มั่นใจได้เลยขอรับคุณชาย เซียวหยางอยู่ในระดับศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แม้ว่าข้าจะกดพลังเพื่อให้เทียบเท่ากับเขา เขาก็ยังไม่สามารถทัดเทียมกับข้าได้
เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเลย
คุณชาย ข้าอยู่ในระดับราชาศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่าข้าจะถูกกดให้ไปอยู่ในระดับศักดิ์สิทธิ์ แต่ความเข้าใจของข้าเกี่ยวกับวิชาและหลักการ ก็ยังเหนือกว่าของเซียวหยางอยู่ดี ทำไมท่านถึงบอกว่า ข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาล่ะขอรับ
หากเจ้าไม่เชื่อข้างั้นก็ลองดูในวันมะรืนนี้ก็ได้ แต่หากเจ้าไม่สามารถรับตาประทับสวรรค์แห่งก้าขุนเขาได้ เจ้าก็เท่ากับตายไปแล้ว
ไม่แน่นอนขอรับ ข้าจะทำทุกสิ่งทุกอย่างในพลังของข้า เพื่อให้ได้มาซึ่งตาประทับสวรรค์แห่งก้าขุนเขาเพื่อท่าน
หุบปากและผ่อนคลายจิตใจของเจ้าซะ ศิษย์พี่คิดว่าใครจะชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ แม้ว่าอู่ตี้จะแข็งแกร่งกว่า แต่ตอนศิษย์พี่ใหญ่ยังมีชีวิตอยู่ นางมักจะปฏิบัติต่อเสี่ยวหยางเป็นอย่างดี ฉะนั้น ในระดับเดียวกัน อาจจะมีข้อสงสัยบ้าง ไม่รู้ว่า ใครจะได้ตาประทับสวรรค์ไป เอาละ พวกเขาทั้งคู่ยังเด็กเกินไปที่จะรับหน้าที่นี้ เป็นไปได้ว่าผู้อาวุโสแห่งภูเขาจะเข้ามาดูแลแทน
วันนี้เป็นวันที่เราจะยืนยันความเป็นเจ้าของของตาประทับสวรรค์ ผู้ชนะการประลองระหว่างผู้ถูกเลือกกูอูตีและศิษย์เซียวหยาง จะได้รับหน้าที่รับผิดชอบ ตาประทับสวรรค์ก้าวขุนเขาในอนาคต
ดูสิ อะไรกำลังลงมาแล้ว ตราประทับสวรรค์
สมกับเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของขุนเขาทั้งเก้าแห่งนี้จริงๆทรงพลังมาก ตราบใดที่อูตีชนะการประลองในวันนี้ ข้าก็จะเป็นผู้ควบคุมสมบัติชิ้นนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นี่คือตราประทับสวรรค์เก้าขุนเขางั้นเหรอ ยิ่งกว่าน้ำเต้าสังหารเซียนซะอีก สมบัตินั่นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างภูเขาใหญ่ทั้งเก้าลูก บุคคลที่สามารถควบคุมตราประทับสวรรค์ของขุนเขาทั้งเก้าลูกได้ อาจกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครเอาชนะได้ในภูเขาใหญ่ทั้งเก้าลูกก็ได้ ตราบใดที่มันตกอยู่ในมือของข้า การพิชิตภูเขาทั้งเก้าก็จะเป็นเก้าในสิบ ข้าอยากได้
ตามข้อตกลง ผู้อาวุโสผู้นี้จะระงับการบ่มเพาะของเจ้าให้ถึงระดับเสี่ยวหยาง มีข้อโต้แย้งใดหรือไม่ ฮ่า
เออ ไอ้ค้างคาวเท่านั้นมันแอบสืบเรื่องกูอูตี้อยู่สินะ กูอูตี้ทำเรื่องสกปรกสกปรกอะไรไม่ได้เลยหรือ
เราไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงการทะเลาะวิวาทระหว่างเทพธิดากวางสวรรค์กับสู้หยุนได้ แต่ถ้าเจ้าเด็กนั่นยังกล้าเคลื่อนไหวในครั้งนี้ เราจะฆ่ามันด้วยกัน
ได้เลย
ผู้อาวุโสเก้าสนิทกับเฉินสู้หยุน ดังนั้นนางจึงกำลังมองหาข้อแก้ตัว เพื่อแก้แค้นให้กับนางงั้นเหรอ
เสี่ยวหยางข้าไม่รู้มาก่อนว่าการต่อสู้ของเราในวันนี้จะดึงดูดลูกศิษย์มาเยอะขนาดนี้ หากเจ้าไม่ยอมแพ้ข้ากลัวว่าข้าจะต้องฆ่าเจ้าแล้ว
ที่ไปอยู่ร่วมกับฆาตกรที่ฆ่าศิษย์พี่ใหญ่ เจ้าสมควรตาย ย่า
อะเสี่ยวหยางเริ่มโจมตีก่อน ข้าคิดว่าสิ่งเดียวที่เขาต้องทำเพื่อชนะพนันก็คือ ต้องทนรับการโจมตีสามครั้งจากผู้ถูกเลือกซะอีก เอ้ยเฮ้อ
เจ้ากำลังมองไปที่ไหน กูอูตี้ การโจมตีครั้งนี้เป็นเพราะเจ้าไม่ให้เกียรติศิษย์พี่สู้หยุน ย่า
เร็วมาก
ย่า
อ้า อ้า อะไรนะ
กูอูตี้ แพ้
ความแข็งแกร่งของน้องเสี่ยวหยางนั้นไม่ควรมองข้าม ให้เวลาเขาอีกสักหน่อย แล้วเขาจะตามทันผู้ถูกเลือกอย่างแน่นอน
ดี
ข้าเคารพเจ้า เพราะเจ้าเป็นศิษย์พี่ของข้า เจ้าคิดจริงๆหรือว่า เจ้าเป็นอัจฉริยะน่ะ วันนี้ข้าจะทำลายหมัดมังกรของเจ้าซะ ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าการเป็นอัจฉริยะหมายถึงอะไร ย่า
ฮึบ
อะ เจ้า
อะไรคืออัจฉริยะงั้นสินะ ย่า
อ้า
มีบางอย่างผิดปกติกับเขา
ดูเหมือนว่าผู้ถูกเลือกได้ซ่อนความแข็งแกร่งของเขาเอาไว้ได้เป็นอย่างดีเลย
ใช่แล้ว แม้ว่าเขาจะถูกระงับการบ่มเพาะของเขา แต่เขาก็ยังทรงพลังมาก
เจ้าไม่ใช่อัจฉริยะหรือไง ถ้าเจ้าป้องกันการโจมตีแรกของข้าไม่ได้แล้วเจ้าจะป้องกันการโจมตีที่สองของข้าได้ยังไง
ไม่ เป็นไปไม่ได้ นี่จะเป็นพลังของระดับศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง
นี่เจ้าโดนตีจนโง่ไปแล้วหรือไง
ถ้าข้าไม่มีชุดเกราะจันทราเงิน ข้าคงตายไปแล้ว เจ้า เจ้าไม่ใช่กูอูตี้
ถ้าข้าไม่ใช่อูเต้แล้วข้าจะเป็นใครไปได้ล่ะ
มัน มันเป็นเจ้า
เจ้ากำลังพูดเรื่องอะไรกัน
เสี่ยวหยางหมายความว่ายังไง นั่นเป็นผู้ถูกเลือกอย่างชัดเจน
เขาพบว่าเขาไม่สามารถชนะและรักษาชื่อเสียงของเขาไว้ได้งั้นเหรอ ข้าไม่อยากก็รู้ว่าเขาจะเป็นคนขี้ขลาดขนาดนี้
เจ้าพวกนี้
ข้าได้ตรวจสอบแล้ว เว้นแต่ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะสูงกว่าข้ามาก แต่นั่นเป็นไปไม่ได้ เขาเป็นเพียงระดับกึ่งนิพพานธรรมดาเท่านั้น
ข้าไม่ได้คาดหวังว่าอูตี้ของข้าจะฝึกอย่างหนักขนาดนี้ และความแข็งแกร่งของเขาก็เกินกว่าที่ข้าคาดไว้มาก
การเติบโตมาในสวรรค์แห่งการฝึกฝน เป็นเรื่องง่ายสำหรับเขา ที่จะมีความแข็งแกร่งขนาดนี้
น่าเบื่อจริงๆ ข้าคิดว่าเจ้าจะเก่งซะอีก เจ้าควรจะนอนลงซะดีกว่า อย่า
ทำไมอูตี้ถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้ มันต้องเป็นผู้ชายคนนั้นแน่ กลัว ข้าจะรู้สึกกลัวได้ยังไง ในเมื่อข้ายังไม่ได้แก้แค้นเลย อะไรทำให้เจ้าคิดว่าข้าจะแพ้
ย่า เอื้อ ศิษย์น้องแพ้แล้ว
ไม่ต้องสงสัยเลย ผู้ถูกเลือกแข็งแกร่งกว่าอย่างเห็นได้ชัด
ดูเหมือนว่าจะไม่จำเป็น ต้องโจมตีครั้งที่สามใช่ไหม เออ เอ๊ะ เอ๊ะ แน่นอนว่าไม่ต้องแล้ว แล้วผู้ถูกเลือกชื่ออะไร อูตี้ อูตี้
อูตี้ อูตี้
การต่อสู้ในวันนี้ได้เปิดหูเปิดตาแล้ว ศิษย์ทั้งเก้าขุนเขาทุกคนนั้นพิเศษจริงๆ แม้แต่ข้าเองก็ยังไม่ดีเท่าเจ้าเลย ตอนนี้ผู้ชนะก็ได้รับการตัดสินแล้ว ทำไมท่านไม่ประกาศผลล่ะ
ในเมื่อเสี่ยวหยางพ่ายแพ้ ข้าก็จะรักษาสัญญาของข้า จากนี้ไปตาประทับสวรรค์จะถูกยึดครองโดย
ช้าก่อน อาจารย์ รอบนี้ไม่นับ กูอูตี้ไม่ใช่คนที่ข้าสู้ด้วย มีคนกำลังช่วยเขาจากข้างสนาม
เอ๊ะ อีกแล้ว เสี่ยวหยางเป็นอะไรไปเนี่ย ที่นี่มีปรมาจารย์มากมาย ทำไมพวกเขาถึงยังไม่รู้ล่ะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้น
พวกท่าน ท่านเห็นอะไรผิดปกติไหม
ไม่เลย เสี่ยวหยาง ข้าคิดเสมอว่าเจ้าเป็นคนใจกว้าง ข้าไม่รู้มาก่อนเลยว่าเจ้าจะกลายเป็นคนขี้แพ้ได้ขนาดนี้ ตลอดหลายปีนี้ข้าได้ฝึกฝนทั้งวันทั้งคืน ในขณะที่เจ้าและเฉินสู้หยุนกำลังพอดรักกันอยู่ เจ้ารู้ไหมว่าข้าเสียเงินไปมากแค่ไหน
อย่ามาพูดมั่วๆนะ
ผู้อาวุโสแห่งภูเขาที่สอง ท่านจะปล่อยให้เสี่ยวหยางพูดเรื่องไร้สาระนี้ต่อไปเหรอ
ข้าไม่รู้มาก่อนเลยว่าศิษย์ของผู้อาวุโสแห่งภูเขาที่สอง จะมีจิตใจคับแคบขนาดนี้ ใจแคบ
ถ้าเขาพิสูจน์สิ่งที่เขาพูดไม่ได้ เขาก็จะมีปัญหาในการโน้มน้าวผู้คนเอานะ
ไม่น่าเชื่อถือ
พอได้แล้ว เสี่ยวหยาง เจ้าออกไปได้แล้ว จากนี้ไปตราประทับสวรรค์แห่งเก้าขุนเขาจะถูกควบคุมโดยภูเขาลูกที่สาม
นี่คือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในขุนเขาทั้งเก้า <coughs> ติดที่ดีของข้านำตาประทับสวรรค์มาให้อาจารย์ซิ
อาจารย์เขา
มันจบแล้วไปกันเถอะ
ฮึบ เจ้าเป็นลูกศิษย์ที่ดีจริงๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ คุณชาย เอ๊ะ
ดูสิผู้ถูกเลือกไม่ได้มอบตราประทับสวรรค์ให้กับอาจารย์ของเขาแต่กลับมอบให้กับบุคคลนั้นแทนละ
เขากำลังพยายามทำอะไรกันแน่เนี่ย
ไม่นะ
เขาทำอะไรอยู่ เสนอให้คนนอกเนี่ยนะ
ตาประทับสวรรค์เก้าขุนเขานั้นกลับกลายเป็นหินมหัศจรรย์ที่ควบแน่นตาประทับ
นี่เป็นสมบัติของพวกเขาทั้งเก้าข้ามั่นใจว่าคนที่มีสถานะอย่างคุณชายกูคงเคยเห็นอะไรแบบนี้มาไม่น้อยแล้ว
ก็มีอยู่ไม่กี่อย่างในตระกูลกู แต่ข้าชอบเอาของของคนอื่นมาอยู่นะ ฮึบ ว้าว
คุณชายท่าน ท่านต้องการทำลายภูเขาทั้งเก้าของข้าเหรือ
นี่ นี่มันไว้ทำอะไรนะ
หูตีเจ้า คุณชายฉางเกอท่านหมายความว่าอย่างไร
ฮึบ เจ้าไปทำธุระของเจ้าเถอะ
ขอรับ
เจ้ายังไม่รู้อีกเหรอว่าทำไมข้าถึงมา ผู้อาวุโสแห่งภูเขาที่สาม ภูเขาใหญ่ทั้งเก้าแห่งนี้มีความสุขสบายมาเนิ่นนานเกินไปแล้ว ไอ้สารเลวแกกล้าดียังไงถึงได้เอาตาประทับสวรรค์ก้าวขุนเขาของเราไป แกคิดว่าจะออกไปได้อย่างปลอดภัยหรือ
เจ้าหนู ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครก็ตามจงปล่อยตาประทับและออกไปจากภูเขาทั้งเก้าซะ
ศัตรูบุกศัตรูบุก
ว่าไงนะ
นั่น อ้า
พวกเขากำลังมาจากอาณาจักรเบื้องบน
ว่าไงนะ พวกเขาเจอเราได้ยังไง
มันจะต้องเป็นชายลึกลับที่อยู่ข้างๆเทพธิดาควางสวรรค์แน่ๆเลย เจ้าเจ้ามาจากอาณาจักรเบื้องบนเหรอ
ข้าจะให้โอกาสเจ้า ผู้ที่ยอมแพ้รอด ส่วนผู้ที่ต่อต้าน ตาย
เจ้าหนู เจ้ามีกองทัพหรือไง เรามีระดับนิพพานแปดคนในภูเขาทั้งเก้าลูกนี้เลยนะ
ข้าจะต้านพวกมันสามคนไว้เอง ท่านไปได้แล้ว ถนนข้างหน้าปิดแล้วล่ะ
เทพธิดากลางสวรรค์ท่าน ท่านจะไปช่วยคนจากอาณาจักรเบื้องบนอย่างนั้นเหรอ ในฐานะผู้พิทักษ์เมืองสกายเดีย ท่านรู้ไหมว่าท่านกำลังทำอะไรอยู่
เพื่อเมืองสกายเดีย ข้าจะทำทุกอย่าง อาจารย์คนคนนั้นมาจากอาณาจักรเบื้องบนภูเขาทั้งเก้ากำลังตกอยู่ในอันตราย ท่านยังต้องการให้ข้าไปไหนอีก
อย่าไร้สาระ สัญญาณหายนะทั้งหมดเป็นจริงแล้วคนคนนั้นก็คือหายนะแห่งภูเขาทั้งเก้าแห่งนั่นเอง เราต้องพาเจ้าออกไปจากที่นี่แทนที่จะอยู่ที่นี่และตายไปโดยเปล่าประโยชน์
ถึงเขาจะมีกองทัพ แต่เราก็มีปรมาจารย์มากมาย ทำไมเราจะไม่สามารถจับเขาได้ล่ะ
ถ้าเขาไม่รับตาประทับสวรรค์ ข้าก็ยังไม่แน่ใจเลย แล้วถ้าเขาไม่มั่นใจเจ้าคิดว่า เขาจะทำอย่างรีบร้อนขนาดนั้นเหรอ
บ้าเอ้ย ถ้าข้าปลุกพลังผู้พิทักษ์ของข้าขึ้นมาได้แล้วก็
ผู้อาวุโสแห่งภูเขาที่สอง ศิษย์น้อง อาจารย์ของข้าและสหายของท่านไม่อาจทนได้อีกต่อไปแล้ว โปรดไปช่วยพวกเขาด้วย
อูตี้ เจ้ากลับมาที่นี่ได้ยังไงตอนนี้
ข้าผิดไปแล้วแต่แต่พวกเราถูกหลอกโดยชายคนนั้นผู้อาวุโสแห่งภูเขาที่สองโปรดมาช่วยด้วยท่านอาจารย์ของข้าและคนอื่นๆพวกเขาไม่อาจทนได้อยู่นานกว่านี้อีกแล้ว ถ้าจะทำอะไรก็ได้กับข้าทีหลัง ข้าแค่อยากจะชดเชยความผิดของข้าเท่านั้นเอง
ข้ารู้ว่าไม่ใช่ความผิดของเจ้าทั้งหมดที่เอาตาประทับสวรรค์ไป แต่ข้ามีอย่างอื่นที่ต้องทำในตอนนี้ เจ้าออกไปได้แล้ว
อาจารย์ เขาถูกใช้แล้ว ทำไมท่านไม่โทษเขาบ้างล่ะ
มันจบแล้ว ข้าจะส่งเจ้าไป
ผู้อาวุโสแห่งภูเขาที่สอง ถ้าท่านต้องการส่งเสี่ยวหยางไปทำไมท่านไม่ส่งข้าไปด้วยล่ะขอรับ ข้าคงช่วยอะไรได้ไม่มาก หากข้าอยู่ที่ภูเขาเก้ายอด แต่ว่า ข้ากับเสี่ยวหยางสามารถมั่นใจได้ว่ามรดกจากภูเขาทั้งเก้าจะสืบทอดต่อไป
เจ้ามันในคนขี้ขลาด เจ้าโลภมากและกลัวตาย
และด้วยความแข็งแกร่งอันมหาศาลของข้าข้าสามารถทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ของเขาได้นะขอรับ
ใครที่ต้องการการปกป้องจากเจ้ากัน
ก็ได้
อาจารย์
เขายังคงห่วงใยอาจารย์ของเขา เขาไม่ใช่คนเลว และมีคนเพิ่มขึ้นอีกคน ก็คือความหวังอีกหนึ่งความหวัง
เฮ้เออเออเอ
ย่า
อ้า
ไอ้สารเลวแกกล้าหลอกข้าได้ยังไง
เจ้าเองนั่นละที่โง่เกินไป ฮึแม้ว่าเทพธิดาควงสวรรค์จะแข็งแกร่ง แต่นางไม่สามารถเทียบเทียมกับผู้อาวุโสแห่งภูเขาทั้งสามคนได้หรอก และก็เจ้า เจ้าจะต้องเผชิญหน้ากับพวกเราทั้งสี่คน อ้า
น้องก้าว
เอ๊ะ มันคือน้ำเต้าสังหารเซียน
ตอนนี้ก็สามแล้วนะ